การฝึกทักษะอาชีพทางด้านนาฏศิลป์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย 2. เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความอดทนต่อการฝึกหัดและมีสมาธิในการเรียนดีขึ้น 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีเจตคติที่ดีต่อนาฏศิลป์ไทย 4. เป็นการฝึกทักษะทางด้านนาฏศิลป์เพื่อใช้ในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
การรำช่วยเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ค่ะ
ทำให้มีความกล้าแสดงออกค่ะ
ได้แสดงในงานต่าง ๆ ครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
หนูได้รับรายได้เสริมและสามารถต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ